ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ ton ttp นะครับวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวเรื่องของอ่าปูอลาสก้ากันนะครับที่ผมเลี้ยงขายจำหน่ายนี่แหละครับก็พอดี วันนี้ครับคือปูร้านเราเนี่ยมีทุกวันนะครับมีทุกวันเนาะถ้า ไม่ติดปัญหาเรื่องนำเข้าหรือขนส่งตามช่วงประกาศที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือเราจะมีทุกวันอยู่แล้วนะครับโอเค วันนี้เราเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับก็คือวันนี้มีหนึ่งตัว ปกติเราก็จะมีประมาณวันละ สองถึงสาม ตัวครับลูกค้าก็ถ้าอยากได้มากกว่านี้ลูกค้าสามารถสั่งได้ล่วงหน้านะครับก็จะสั่งได้ทั้งปูอลาสก้าหรือว่าเป็น lobster นะครับแต่ปูอลาสก้าคือเรามีทุกวันย้ำว่ามีทุกวันนะครับโอเค ก็วันนี้ตัวจะขนาดกลางๆหน่อยนะครับ ใช่โอเคเราชั่งเลย โอเคตัวนี้ก็ สองจุดหนึ่งหก นะครับ ราคากิโลละ สามสองเก้าศูนย์ นะครับก็คือประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหก บาทนะ Pattaya ก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ ลูกค้าอาจจะสับสนนะครับว่า ร้านเราเนี่ยขายปูอลาสก้าแล้วก็ lobster นะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยไปเห็นปูหน้าตาคล้ายๆกันในห้างสรรพสินค้านะครับก็เลยสอบถามมาว่ามันต่างกันยังไงนะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนว่าปูอลาสก้าที่นำเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นปูอลาสก้าอย่างนี้เนาะเป็นปูทาราบะนะครับญี่ปุ่นเรียกทาราบะนะครับส่วนที่ขายในตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาเรียกว่าปูยักษ์ชิลี นะครับหน้าตาของเขาเนี่ยจะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับหลักๆนะครับหนึ่งคือความหวานของเนื้อนะครับเนื้อของปูอลาสก้าเนี่ยก็คือจะออกแนวหวานแล้วก็แน่นนะครับส่วนปูยักษ์ชิลีเนี่ยเขาด้วยความที่เขาครับอาศัยอยู่ในน้ำที่ไม่ได้เย็นมากประมาณ ยี่สิบหก องศานะครับและจับได้ที่อเมริกาใต้เนาะแต่ปูอลาสก้าหรือปูทาราบะเนี่ยก็คือเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำเย็นมากก็คือประมาณ หกองศาลงไปนะครับจนถึงประมาณติดลบก็มีนะครับเนื้อเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งเนื้อไม่เหมือนกันสองอ่าราคาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ สามก็คือ ขนาดครับปูอลาสก้าที่เรานำเข้ามาเนี่ยครับก็คือจะมีตั้งแต่สองกิโลจนถึงสี่โลกว่าก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็จะมีตั้งแต่ แปดร้อยกรัมจนถึงโลนิดๆนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับก็มีลูกค้าบางท่านสงสัยก็คือสอบถามเข้ามาว่า เออเนี่ยมันต่างกันยังไงทำไมที่ร้านขายราคาเท่านี้ทำไมห้างสรรพสินค้าขายราคาเท่านี้ก็หลักๆคร่าวๆครับก็ให้ลูกค้าสังเกตครับกระดองของน้องเขาเนี่ยเห็นไหมฮะปูอลาสก้าหรือปูทาราบะเนี่ยครับกระดองเขาจะ หนามไม่แหลมมากไม่ยาวมากหนามเขาจะสั้นๆครับอ่าดูฮะ หนามเขาจะสั้นๆครับ
ไม่ทิ่มมือ
ครับอ่าแล้วก็ไม่ทิ่มมือครับอ่าดูครับนี่เนาะเขาจะเป็นๆนะครับที่ร้านเรามีขายเนาะตัวก็จะประมาณเท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปูชิลีก็ ตัวหนามเขาเนี่ยจะ จะเยอะกว่านี้นะครับจะถี่กว่านี้เนาะแล้วก็ยาวกว่านี้นะครับก็คือความแตกต่างกันเนาะลูกค้าก็ ลองเลือกดูนะครับว่าอยากทานแบบไหนอยากชอบแบบไหนนะครับในส่วนตัวของร้านเราเนี่ยก็จะมีขายเป็นปูอลาสก้าหรือปูทาราบะนะครับถ้าลูกค้าอยากทานเป็นปูชิลีลูกค้าก็หา หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับก็เขาจะมาแบบต้มเนาะส่วนร้านเราก็คือจะมีทั้งนึ่งไปส่งแล้วก็ส่งเป็นๆนะครับก็วันนี้ก็มาสั้นๆครับแนะนำปูกับ ล็อบสเตอร์พอดี lobster หมดแล้วนะครับแต่ถ้าลูกค้า อยากได้คือสั่งได้ครับสั่งเช้าได้เย็นหรือว่าสั่งล่วงหน้าก็ได้ครับใช้ใน โอกาสสำคัญก็ได้ครับก็สั่งไว้ล่วงหน้าครับ Pattaya ส่งฟรีนะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องการขนส่งหรือว่าสถานการณ์ที่มันไม่ปกตินะครับก็จะมีทุกวันนะครับยังไงวันนี้ก็สั้นๆครับฝากไว้ด้วยกับร้านอลาจังนะครับแล้วก็พบกับผมนะครับต้น ttp รอบหน้านะครับฝากช่อง YouTube ไปด้วย ยังไงเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ขอบคุณมากนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ